สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ เราอยู่กันที่เพชรยนต์ รถมือสองค่ะ สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก สาขาที่ สาม นั่นเองค่ะพี่พี่ขา วันนี้มีรถขวัญใจวัยรุ่นนะคะ อีกหนึ่งคันเข้ามาเพิ่มเติมให้นะคะ สีเทาแลมโบ สวยๆเลยค่ะกับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart New ค่ะ เป็นตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้มากับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น ราคาตั้งขายคันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ๆ ใครที่หารถสเปคนี้อยู่นะคะ รถปีใหม่ไม่น้อยมาจัดคันนี้ไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ คันนี้ด้านหน้าได้เป็นโฉม Hammerhead แล้วเรียบร้อยนะคะ โฉมใหม่ล่าสุดของตัวแฮชแบ็กห้าประตูนั่นเองนะคะสำหรับ Toyota Yaris โฉม New เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้ได้เป็นสีเทาแลมโบนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime โคมไฟเลี้ยวมีมาให้ในโคมเดียวกันเรียบร้อยเลย กระจังหน้าสีดำนะคะ สวยๆ ตัดกับตัวรถสีเทาเนี่ยคันนี้นะล้อแม็กค่ะ ได้เป็นลายไฟแบบนี้เลยนะคะ หกก้าน สวยใหม่มาก ยางปี สองพันยี่สิบสาม ติดตั้งมากับตัวรถให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนหูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยว และที่สำคัญได้เป็นสีดำตัดกับตัวรถเท่ๆแบบนี้ไปเลยค่ะนะคะนั้นมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูที่กระจก กระจกก็เดิมแท้นะคะโตโยต้าทุกบาน มั่นใจได้เลยค่ะว่ารถคันนี้ ใหม่มากๆ สามารถ service ศูนย์เข้าศูนย์ต่อได้เลยพี่ๆขานะคะ เบาะสวยๆเลยนะ ทรงสปอร์ตนะคะ และที่สำคัญเบาะใหญ่กว้างๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ ตรงด้านกลางนะคอนโซลนะคะต่างๆนะ ก็สวยมากๆเลยนะพี่ๆขานะคะตอนนี้ติดเครื่องยนต์ไว้ให้อยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวน็อต น็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆเลยค่ะ สวยเป๊ะทุกจุดเลยนะคะ แผงประตูต่างๆลำโพงมีมาให้ใหญ่เบ้อเร่อแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวดูกันที่เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ เม็ดอาร์ตร่องน้ำซีลยางเดิมแท้ทุกจุดมั่นใจได้เลยค่ะว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีเปลี่ยนฝาประตูมาแน่นอนนะคะ ดูกันที่โครงสร้างหลักเสาบีนะคะ ตัวน็อตต่างๆเดิมแท้นะคะ นี่แผ่นเพจปี สองพันยี่สิบสาม จดตรงปีตรงรุ่น มั่นใจได้เลยค่ะว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีลากจดแน่นอนนะคะพี่ๆขา อ่ะเหลี่ยมด้านข้างนะคะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยบุบลักยิ้มใดๆ สวยเป๊ะทุกจุดเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ได้มาสองจุดเลยพี่ๆขาไฟทับทิมต่างๆ ใช้งานได้ทุกจุดทุกดวงเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน อ่าคันนี้น่าจะล็อกอยู่นะพี่ๆขออภัยนะคะ น่าจะล็อกจากด้านในไว้อยู่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะนะคะอ่ะมาดูกันต่อเลย โอ้วันนี้แมลงเยอะนิดนึงนะพี่ๆนะขออภัยนะคะ สวยมากๆนะล็อกเด็กต่างๆมีมาให้ครบคันเลยนะลำโพงใหญ่เบ้อเร่อแบบนี้เลยค่ะด้านมือจับนะเป็นสีโครเมียม น็อตเดิมน็อตแท้ทุกจุดเลยนะคะด้านในกว้างแบบนี้เลยค่ะใครหาสเปคนี้อยู่นะเบาะหนังตึงเปี้ยเลยนะคะชอบถูกใจเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะคะ มือจับเป็นกุญแจแบบ Smart Entry นี่แค่พกกุญแจไว้นะคะก็สามารถเข้ารถได้เลยคันนี้สตาร์ทไว้ให้พี่ๆอยู่แล้วนะคะมาดูเลย สวยเดิมนะคะทุกจุดบอกเลยเป๊ะมากๆนะคะกุญแจนะสวยๆเลยนะคะนี่ เจ้าของเดิมตกแต่งมาให้นะล็อกประตูล็อกกระจกหูกระจกมองข้างนะคะปรับได้เลยนะคะสวยงาม น็อตเดิม เดิมๆเลยพี่ๆขา นะคะเดิมแท้ทุกจุดเลยตัวน็อต ดูกันที่เสา บี เสา บี นะคะตัวน็อตเดิมแท้หมดเลยนะ นี่นะคะดูด้านในนะคะด้านในเบาะได้เป็นทรงสปอร์ตแบบกว้างๆเลยค่ะพวงมาลัยนะ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะปุ่ม Engine มีมาให้อ่ะขออนุญาตนั่งให้พี่ๆดูนิดนึง นะขออนุญาตเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆขาจะได้มองเห็นด้วยกันเนาะนะคะอ่ะมานะคะพวงมาลัยได้เป็นทรงสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะสามก้านนะคะสวยๆเลยนะ ลดเสียงเบาเสียงนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงแอร์แบ็กเจ็ดใบนะคะรับสายนี่กดวางนะคะกดรับสายผ่านพวงมาลัยได้เลยพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะสวยๆเลยนะคะสวยงามเช่นกันคันนี้นะคะแล้วก็นี่หน้าปัดเรือนไมล์เป็นตัวเลขแบบดิจิตอลด้วยนะคะเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่ อ่าหนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบแปดกิโลพี่พี่จ๋าขออภัย นะคะหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบแปดกิโลเท่านั้น นะคะหน้าจอด้านกลางได้เป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะคะนี่เห็นไหม voice เสียงนะคะผ่านหน้าจอสั่งการได้เลยนะคะเชื่อมต่อต่างๆนะนี่ Apple CarPlay นะ Android Auto ได้เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะคะและที่สำคัญคันนี้เป็นแบบทัชสกรีนได้ด้วยนะคะพี่ๆขาสวยงามมากๆเลย เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี นะคะสามารถเชื่อมใช้งานได้เลยนะด้านล่างนะ Air Auto ได้ตัวเลขแบบดิจิตอลด้วยนะฝั่งทางด้านนี้เป็นแรงลมนะคะนี่พี่ๆ กดได้เลยเห็นไหมนะฝั่งทางด้านนี้เป็นอุณหภูมิแอร์นะคะกดได้เลย นะคะเกียร์ออโต้ นะคะแบบขั้นบันไดเบรกมือแบบ manual นะคะสำหรับคันนี้นะเบาะหนังตึงเปี้ยเลยค่ะสวยงามมาก นะคะ คอนโซลก็สวยสะอาดสะอาด ด้านบนกระจกมีมาให้ไฟใช้งานได้ทุกจุดทุกดวงเลยค่ะ สวยงามครบคันเลยนะคันนี้ โอ้โห ใครชอบถูกใจหาสเปคนี้อยู่ รีบเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะคะ รถปีใหม่ไม่น้อยมากๆสำหรับคันนี้และที่สำคัญได้สีเทาแรมโบสวยๆเลยค่ะ ใครชอบสเปคนี้นะคะ เข้ามาดูรถได้เลยนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart New เนี่ยเป็น Yaris ห้า ประตูปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้มากับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโล ราคาตั้งขาย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ใครหาสเปคนี้อยู่สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ใครชอบถูกใจ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แจ้งติดต่อเซลล์แอนมาได้เลยสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ